สวัสดีครับอาจารย์ คือจากคลิปที่แล้วเนี่ยมีคนบอกว่าโอกาส 20-30% ระหว่างเข้มมุกดามันน้อยไป อยากได้สัก 70%
ครับ
อาจารย์คิดว่าต้องทำไงครับ
รัก7 ปีดี7หงก็ต้องเพิ่มเวลาเป็น7 ปี
ยังไงครับอาจารย์
นั่นแหละก็คือจากคลิปที่แล้วใช่ไหม
ครับผม
เข้มหล่อนิสัยดี
ครับ
เหมาะสม
ครับ
คือแต่ก็ต้องย้ำว่าบางทีการที่เขาจะเลือกไม่เลือกเข้มมันก็ไม่เกี่ยวกับหล่อไม่หล่อมันก็อยู่กับความคิดหลายๆอย่างนะแต่ผมเชื่อว่าผู้หญิงมีความใจอ่อน
อ่า ครับ ครับ
แล้วก็มุกดากับเข้มเนี่ยนะผมฟันธงเลยเป็นคู่จิ้นธรรมชาตินะ
อืม
ผมไม่เคยเห็นคู่ไหนที่เล่นละมุงมิ้งขนาดนี้
อืม
แหม
เคมีมันลงตัวในตอนเล่นละคร เราก็อยากให้เขารักกันในชีวิตจริง
จะไปใช้เปรียบเทียบกับคนอื่นก็ไม่ได้นะเอาเป็นว่าแบบว่ามันเข้ามากนะผมเห็นเข้มเล่นกับแหมแต่ไปพูดฐิสาเดี๋ยวก็โดนอีก นะแต่ผมว่าเข้ากับมุกดามากสุดนะ
ครับ
แต่เข้าใจว่าในละครกับในชีวิตจริงเนี่ย
ครับ
มันก็พูดยากแต่ผมเชื่อว่าบางทีมันมีสื่ออะไรบางอย่างที่มันอาจจะเชื่อมโยงกันได้อยู่
อื
นะเพราะงั้นผมเลยว่ามีโอกาสมันดูเป็นธรรมชาติจริงๆนะ
ม ครับ
ไม่งั้นแฟนคลับไม่จิ้นกันขนาดนี้
ครับผม
นะครับ
คราวนี้จะทำยังไงให้ถึง 70% ที่บอกว่าต้องใช้7
ก็อย่างที่บอกไง
ปีเนี่ย
7 ปีไง
7 ปีนี้ต้องทำอะไรบ้างครับ
ก็ทำอย่างที่เคยทำให้สม่ำเสมอคือผู้หญิงไงก็คือแค่นี้ทำอย่างที่เคยทำแล้วเดี๋ยวมันจะพัฒนาคือมุกดาจะไปจิ้นกับใครหรือว่าอาจจะมีคุยกับใครก็ช่างเขาปล่อยเขา
อืม ครับผม ครับผม อืม ครับ ครับ
เราทำสม่ำเสมอของเรา
ครับ
ผมเชื่อว่าได้
อื
70%
มครับผม
นะครับ แต่อย่างที่บอกไง
นะฮะ ครับ
คนคำนวณไม่สู้ฟ้าลิขิตอีก 30% ก็ยังมีโอกาสพลาดแต่อย่างน้อยผมว่าเปอร์เซ็นต์เยอะ
ยังไง อืม ครับ
ผมบอกเลยเปอร์เซ็นต์เยอะครับ
อืมอาจารย์เอาอะไรมาบอกว่าเปอร์เซ็นต์เยอะครับ
นะ เอาก็
เวลาเหรอ ผมว่าเวลาเนี่ย บางทีมันก็ไม่ได้ช่วยความสนิทสนมนะ
ถูก แต่ผมว่ามันมีพื้นฐานที่ดี คือทั้งคู่
อะไรที่อาจารย์บอกว่าเป็นพื้นฐานที่ดี
อ้าวก็หนึ่งในละครก็เล่นกันเคมีธรรมชาติผมว่ามันต้องมี something
อันนี้เห็นด้วยอันนี้เห็นด้วย
ข้อ2คือ ผมว่าในช่วงแรกๆที่เขาสัมภาษณ์กับสื่ออะไรต่างๆมันก็ดูมุงมิงมากเลยนะ
ครับ ครับ
คือผู้หญิงเนี่ยบางทีอ่ะ แปลกอย่าง
ครับ
บางทีมันดูมุงมิงแต่เขาก็ไม่ได้คิดอะไรก็มีเหมือนกันแต่ผมว่าเคสเนี่ยคิด
อืม อืม
เพียงแต่มันอาจจะมีจุดอะไรบางอย่าง ที่มาขวางกันซึ่งเราไม่รู้หรอกเพราะว่าใจอิสตรียากจะหยั่งถึงนะแต่ผมคิดว่าไอ้สิ่งที่ขวางกั้นน่ะ
อืม
เป็นก้อนกรวดหรือเป็นอะไรทั้งหลายแหล่นะตรงเนี้ย
ครับ
ถึงแม้มันจะไม่เยอะ
ครับ
ในมุมผมมันไม่เยอะนะแต่มันก็ไม่น้อยสำหรับผู้หญิง
ครับ ครับ ครับ
แต่ด้วยเวลา7 ปีเนี่ย
ครับ
ผมว่ามันจะทลายตรงนั้นไปได้
อืม
เข้าใจไหม
เข้าใจเข้าใจ
มันจะทลายตรงนั้นไปได้ไง
ครับผม น้ำหยดลงหินทุกวันหินมันยังกร่อน
แต่ต้องบอกว่าเป็นน้ำคุณภาพดีด้วย
อ่า
เข้มเป็นน้ำที่มีคุณภาพดี
ครับผม
นะเพราะฉะนั้นเนี่ย ฟันธงครับ 70% แต่อย่างที่บอกก็ต้องเผื่อทางถอยไว้ไง
อืม
30% ที่มันอาจจะพลิกได้
อืม
แต่ผมเชื่อมั่น นะแต่ทีนี้ประเด็นคือมันเหมือนการทดลองวิทยาศาสตร์เนี่ย
ครับ ยังไงฮะการทดลองวิทยาศาสตร์
ผมบอกเงื่อนไขเยอะไงแต่ถ้าเข้มบอกว่าเฮ้ยไม่อยากรอก็ไม่ผิดนะ
ครับ ครับ
หรือว่าเข้มก็รู้สึกท้อใจไม่ไหว นานไปหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะมันก็จะไม่เป็นจริง
ครับ
ถูกไหมเพราะฉะนั้น
เราก็ได้แค่จิ้นลอยๆลมๆไป
ใช่แต่ไม่เป็นไรคุณพูดศัพท์เชิงลบอีกแล้วเดี๋ยวก็โดนหรอก
จะลบยังไงก็สุดท้ายถ้าเกิดมันเป็นไปไม่ได้
เฮ้ย เลืม ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เราด้วยนะครับ เอาแต่ไม่เป็นไรอย่าไปพูดคำนี้คำพูดนี้แสลงหูนะ จริงๆคุณไม่มาโดนด่ามันในนั้นดิคุณต้องเห็นผมโดนด่าเนี่ย เข้าใจไหม
เออผมเตือนไว้นะใครอย่าใช้คำหยาบด่านะ
ไม่เป็นไรเขาไม่ได้ส่วนใหญ่ไม่หยาบ
เดี๋ยวนี้เขาบล็อกแล้วนะ
ไม่เป็นไรส่วนใหญ่ไม่หยาบ
แอดมินเราโหดนะเว้ย
รู้แต่ส่วนใหญ่ไม่หยาบ
โอเค
เอาเป็นว่า หลายหลายคนเขาว่าแล้วเขาว่าผมไม่ชอบอาจารย์หรือนู่นนี่นั่นน่ะซวยเลยเข้าใจเปล่า นะเพราะฉะนั้นเนี่ย แต่ผมต้องย้ำคำนี้นะครับ ผมไม่ได้ทำคลิปแบบนี้เพราะว่ากลัวว่าผมเวลาถามว่าผมกลัวไหมผมก็กลัวแต่ผมทำนี่ไม่ใช่ว่า ทำเพราะกลัวแต่ทำด้วยใจใส่ใจจริงผมเชื่ออย่างนั้นจริง
อ่า คือทำเพราะรักคู่นี้แหละ
ๆใช่ใช่ถูกต้อง
ทำเพราะเชียร์คู่นี้แหละ
ถูกต้องถูกต้อง
เออ
ถูกต้องเพราะฉะนั้นเนี่ย 70% นะฮะ
เออ
นะคลิปนี้ไม่ซ้ำกับคลิปที่แล้วนะ เพราะคลิปที่แล้วเนี่ย
ครับ
30% ในความหมายที่แบบเบสิกคือ3ปี ถูกไหมแต่อยากจะเพิ่มเปอร์เซ็นต์ก็ต้องเพิ่ม
ครับ ครับ
คือไม่มีอะไรได้มาฟรีไงอาจารย์บอล
ครับครับ
นะเข้มก็ต้องทำแต่ถามว่า ผมแนะนำให้เข้มทำไหมผมแนะนำนะแต่ถ้าตัวผมผมไม่ทำ
อืม
เพราะว่าผมเนี่ยไม่ชอบหรอก
อืมขออาจารย์ปีหนึ่งก็ไม่เอาแล้ว
ผม ใช่ผม3 เดือนก็ไม่เอาแล้ว
โอเค
นะเพราะฉะนั้นเนี่ย นั่นแหละ ถ้าเข้มรักจริง เข้มต้องทำแต่ผมให้อิสระมันอยู่ที่หลายๆอย่างไงคือรักจริงแต่ไม่รออะไรไม่คือไอ้พวกนี้มันเถียงอะไรเยอะไงครับอาจารย์บอลเพราะฉะนั้นผมจะปิดแค่ตรงนี้ว่า
ครับ ครับผม ครับ
ผมเชื่อว่าถ้าเข้มทำติดต่อกัน7ปี
ครับ
จะมีโอกาส 70% ที่จะง้างหัวใจมุกดามาได้
7 ปี 70%
ครับ3 ปี
ครับผม
30%
3 ปี 30% 7 ปี 70%
นะครับ ประมาณนี้อ่ะอบอลมีอะไรจะเสริมไหม
ผมคงไม่เสริมในประเด็นนี้แต่ผม เสริมในประเด็นที่ว่าทำไมเราถึงต้องมาทำคลิปอย่างนี้เวลาพวกเราคุยกันเราก็ด้วยความชื่นชอบเป็นเบอร์หนึ่งอยู่แล้วกับคู่นี้แล้วพอเราวิเคราะห์เสร็จเราก็อยากจะแชร์ความคิดส่วนนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็อยากจะให้ทุกคนเข้าใจความหวังดีของเรา คนไหนมีอะไรอยากจะคอมเมนต์พูดคุยกับเราหรืออยากให้เราวิเคราะห์ประเด็นไหนได้หมดเพราะนอกจากออบิ๊กจะวิเคราะห์ดาราแล้วยังวิเคราะห์ประวัติศาสตร์แล้วก็ยังวิเคราะห์การเมืองรวมถึงดราม่าในชีวิตประจำวัน
ครับ
ตอนนี้เรามี4รายการแล้วนะ
ครับ
มีอะไรบ้างครับอาจารย์ออบิ๊กเลยครับ
วิเคราะห์ดารา
วิเคราะห์ดาราอันนี้คือหลักใหญ่ใจความ
วิเคราะห์ประวัติศาสตร์
วิเคราะห์ประวัติศาสตร์
วิเคราะห์ดราม่าครับ
วิเคราะห์ดราม่าแล้วก็วิเคราะห์การเมืองแต่การเมืองเราไม่ค่อยยุ่งนะ
ครับ โอเค
อ่า
ผมขอปิดทิ้งท้ายด้วยเพลงนี้ครับมีคนเอาไป cover ครับ
ครับ
เป็นผู้หญิงนะผมชอบมาก
ครับ
คำว่ารักคงยังไม่พอ
คงยังไม่พอ
เธอคงไม่รับฟัง
ไม่รับฟัง
หมายถึงแฟนคลับไม่รับฟังเราเรามาจัดอะไรก็ว่าเรานะครับโอเคแต่ก็ขอบคุณนะครับสวัสดีครับ
ครับผม สวัสดีครับ